พี่มองไกลเห็นไหมไม่เห็นติดว่าไงยูโรแต่ได้จริงใจ สัตว์ไปที่ เจ็บ เอาเล็กต่อใหญ่ทีมเงินจับคืนได้หรือเปล่าปาดไปติดเจ้าโฮมสกัดมาได้เจ้ายูโรส่งไปเจ้าเดียวิ่งไปดูอะไรเลยเหนื่อยแล้วเจ้าเดีย เจ้าโหราชาควาย ยูโรว่าไงจับบอลตะวันตะวันเดียวเรียบร้อยไหมติดซ้ำอีกทีเอาเฮ้ยจับจับได้เดินเข้าใส่เลี้ยงเข้าใส่ติดเจ้าโอมยูโร ไม่เจ้าเคียงไม่มาเบียดบอลเตะเข้ามาปัดออกไป เตะออกมาอาปาที่เคเตะเดียไอเดียไม่มีแรงเพราะว่าพูดมากแรงหมดไปแล้วไอพีทเลี้ยงบอลมาไอพีทส่งให้เคียงไอเคียงจับบอลไม่อยู่ตะวันเข้าไปแขนรับปัดออกมาติดเจ้าโอมซ้ำว่าไงไม่เดินอาชาโอมพีทเลี้ยงบอลกระชากไม่มองส่งไป ติดผีแม็กได้บอลว่าไงส่งมาไอ้เจ้าเคียงเดินไม่มีใครเดินไอเดีย มึงตาน้ำเออเฮ้ยไม่น้ำแข็ง เฮ้ยตัวในกัตนาทั้งนั้น เฮ้ยพีทเตะไปติดพี่พาเข้ามาให้ยูโรอีกแล้วสุดแรงเกิดติดเจ้าเร็วพี่แม็กว่าไงโยนให้ใครมองใจให้ติดไอ้พีทว่าไงไม่โชว์มาเลยแน่ พึ่งจะไม่ออกว่าไงตัดตะโคไอ้โอมสกัดโชว์ไอ้เดียเดินดูอะไรไก่ยูโร โอ้ย จับแล้วยิงมึงจะเลี้ยงเข้าประตูเลยหรือไงเร็วตะก้าเร็วตะก้าสู้หาพี่เค ไอ้เหี้ย ไอ้เพียง ต่อไปกีฬา แม่เวลาไม่หมดตีขึ้นมาแล้วน้ำเงินพี่ต่อไปตีหนักแล้วที่บอลสกัดออกไป ว่าไงเจ้าเดียกระชากไป เตะด้วยซ้ายเตะที่บอลไม่เป็นไรไม่ฟาวเราเล่นที่บอล ยิงลาดอีกไหมไม่รอดเตะมายูโร จับยิงเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย เตะออกมาตะกร้าเคลียร์ตะกร้าเคลียร์มึงเตะลงไม่เตะตนอะไรไว้ตะกร้าตะกร้าเตะพี่แม่ว่าไงโอ้โหเดินดูยิ่งกว่ามาใช่เดินส่งไปพี่แม็กส่งมาเป็นกิโล เอาแล้วเหนื่อยแล้วตอนนี้เตะว่าไงมองออกไป โอ้ว่าไงจิ้มจิ้มโอ้โห ว่าไงโอมจิ้มอีกทีเกียร์ตะกร้าเตะโอมเฮ้ย เพียงเคลียร์มายูโรจับจับจับไม่อยู่จะเดินทำไมเร็วทีมเงินเคลียร์ออกไปชิดไอเดีย เครื่อง มองข้างหน้าสับศอกหนึ่งทีสองทีไอ้ตังก้ามึงเดินชมนกชมไม้อะไรอยู่ เร็วไป ติดสับไกเต็มเรียบร้อยเฮ้ยอีกที เขียนตัดช้าเกินอะไรโอมกระชากอาชา อาชาว่าไงเฮ้ยสกัดพีชเตะไปเตะโจมไอ้เร็วเตะไอ้พี่บ้าจับเฮ้ยยังว่าไงเจ๊มากระชากเลยเคลองไอ้พี่ฟ้า เรียบเลยโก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  ใส่นอกจากหน่อไม้และไข่มดแดงเฮ้ยลงไปให้มึงอย่าช้าเลยยูโรอย่ากระเต่าเลยเร็วส่งดึงมึงส่งให้เขาเลยโอมเร็วเร็วเร็วส่งไหมให้ใครมึงมองใครเออส่งกำลังให้เชียร์ก็ได้ เร็วเร็วโอมสกัดออกไป เออเฮ้ยเต้นโอมมา ว่าไงเร็วมึงส่งให้เขาเฉยอาชาว่าไงไอเดียเดินเข้ามาจะถอยอาชาเดินติดลูกนั้นอยู่ มาเปิดติดฟีฟ่าที่แม็กเตะไอเคเคียงเดินเข้ามาติดดิ เดินเข้ามาติดไอเคียงไม่ยิงไอพีชเฮ้ยคุกกี้ไอ้ยูมองหาพี่เขาส่งไปเตะเฮ้ยเฮ้ยว่าไงส่งไปมงตึงติดอยู่เลยอะไรหนึ่งสองสามสี่หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดติดเร็วมาจะเรียนสไลด์ทีไม่โดนใครตรงนี้กระชากมาแล้วลูกเดียวว่าไงไอ้ฟีฟ่าไม่ออกมาเซฟโดม ออกมาหานักเตะเร็วว่าไง เดินเร็วเตะขวดไปโอ้โหจริงไอ้นั่นไหนเก้า ไอ้เก้า เดินพูดบ้างเลยพูดคนเดียวก็พูดได้เร็วอยู่โลขยับ ตรงนับหนึ่งนับสองส่งไปจะเดียวตัดได้ติดตะเคียงยิงไปไอ้พี่บ้าเฮ้ยเกือบแล้วได้สิ ว่าไงเตะไป มองมองดึงดึงไปไอ้ไผ่ ไอ้ยูโร เลี้ยงไผ่ไปข้างหลังเร็วผิดจ้า คุกคีกูฟังเร็วพี่บ้าจับพี่บ้าเอาไป ได้ว่าไงดึงเยือกลอยปอนว่าไงลอยพี่ไม่ทันพี่กระชากขึ้นเตะไปเอาเฮ้ยมาสิบบาทเตะใครเมื่อกี้อาชาเตะเย่ติดอยู่ ว่าไงเย็น โอ้ยว่าไงเดียวไอ้ป้า เตะเฮ้ยลูกนี้เข้าเต็มเต็ม คุณสาวทีมเงินเอาคืน ตาทีมเงินกระชากไปกระชากมามองงานขึ้นมาไอ้เคียงมองแล้ว ได้ไหมทั้งคู่พี่น้อง ว่าไงกระชากมาจะเพี้ยนไปหมดเขาเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ โฆษณาอยู่เมื่อกี้ โฆษณาอยู่เมื่อ ไม่เข้า เต็มเต็มเข้าตรงตรง โอ้ เรียบร้อยจ้างงาน ไอตะวันมึงมีหูไหม ไม่เข้า อะไร อ้าวมึงเตะไปไหน ยังยังยังเฮียโมคนคอกันไว้